ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเทพมารสามก๊กอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็จะมาในหัวข้อที่ว่า ทำไมเวลาเราไปเจอคนอื่นที่ดาวเท่ากันเลเวลเท่ากันแล้วทำไมเขาตีแรงกว่า หรือเลือดเขาเยอะกว่านั่นเองครับ เราจะมาดูสาเหตุมาดูกันว่า มันเป็นเพราะอะไรแล้วเราต้องไปอัพ ตัวละครเราหรือไปอัพของตรงไหนมันถึงจะได้เหมือนเขา ถึงจะตีแรงเท่ากัน ครับ วันนี้ก็ไอ้นี่เข้ามาครับไอ้แข่งขันพันธมิตรราชาเนี่ยอย่าลืมมาเข้าเล่นกันนะครับ ของผมเซิร์ฟเวอร์10ถ้าใครว่างก็ เข้ามาได้ครับผมของผมขาดอยู่คนหนึ่ง คนมันไม่ค่อยเล่นกันเว้ยมันหายไปไหนกันหมดหายไปเกือบครึ่งไง เรามาเปิดอันนี้เอาเลิกเอาชัยก่อน โอ้2ใบอีกแล้ว
เสี่ยวเกี้ยวงามหรือไม่นั้นข้าเองก็ไม่รู้ได้
จิวยี่
ทหารช่อฉน ข้าต้องทำอย่างไร
มีประโยชน์เลย2ตัว ก็อันดับแรกที่ เราจะมาพูดถึงกันก็คือ ในส่วนของผนึกวิญญาณครับผม
ใต้หล้านี้ ผู้ใดกล้ามาขวางทางข้า
พูดจบแล้วผนึกวิญญาณก็คือเวลาเราอัพขึ้น12 ดาวพวกนี้ครับ 11 ดาว 12 ดาวก็มี
สู้จนถึงที่สุด แม้ชีพวายก็ไม่เสียดาย
ปิดเสียงมันก่อนนะ มันดูแบบเกะกะยังไงไม่รู้อะ10ดาวมีไหม10ดาวก็มีแล้วนะ10ดาวก็มีแล้ว แต่ยังอัพไม่ได้อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาให้ชัวร์ก็คือสมมติว่าเราไปเจอเนี่ยอย่างเช่นของผมจะยกตัวอย่างเป็นลิปโป้ ของผมมีลิปโป้ของท่านก็มีลิปโป้อย่างเงี้ยทำไมของผมตีแรงกว่าหรือของท่านเลือดเยอะกว่าอย่างเงี้ย อันดับแรกก็คือผนึกวิญญาณครับ ผนึกวิญญาณในส่วนของตรงนี้ นี่มันจะมีบอก ให้เราควรอัพตรงไหนที่แรกเข้ามาครับผมกดเข้ามามันจะ ให้เราเสียสละ ตัวละครก๊กนั้นไป1ตัว ก็คือถ้าเราจะอัพ ผนึกวิญญาณตรงเนี้ย เป็นฝ่ายมารเราก็ต้องเสียสละมารช่องละตัว ประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้ใส่ตัวละคร ถ้าเราจะเปิดพวกนี้เราก็เลือกใส่ไป เห็นไหมนี่มันล็อกอยู่ ผมเปิดแค่ไอตัวที่จำเป็นนะ ก็คือลิปโป้ของผมเนี่ยผมเปิดแค่ไอ skill ที่มันฟัน3ครั้ง ก็คือไอตัวนี้แล้วก็ skill ที่มันใช้ม้ากระโดดลงมา คือปกติเนี่ยถ้าเราไม่ได้อัพมันจะอยู่ที่เลเวล3เนี่ยเลเวล3แต่ถ้าเราอัพขึ้นมามันจะอยู่ที่แบบเนี้ยเลเวล4ของผมกำลังจะไปเลเวล5แล้วมันตันสุดน่าจะอยู่ที่เลเวล8นะ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่ ทำให้ damage มันแตกต่างกันเพราะว่าเราอัพตรงนี้ก็จะทำให้ พวก skill ตรงเนี้ยมันเพิ่มมากขึ้นไปด้วย เนี่ยพวก skill พวกเอฟเฟกต์ในการใช้มันจะเพิ่มมากขึ้นแล้วมันจะทำให้ตีแรงขึ้นไปด้วยสมมติอย่างเช่นถ้าปกติเงี้ย ถ้าของผมอัพ ได้แค่เลเวล4ถ้าไปเจอของสายเติมที่เขาอัพถึงเลเวล8ของผมก็ต้องแพ้ถูกไหมเพราะของผมมันอัพน้อยกว่า แล้วมันก็ต้องตีน้อยกว่าเขาอีก นี่ก็เป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะเลือกใช้ เพราะว่าถ้าเราเล่นสายไหนเราก็ต้องดูดีๆว่า skill ไหนที่มันจำเป็นต่อตัวละครนั้นหรือจำเป็นต่อทีม เราก็จะได้อัพถูกจะได้ไม่ต้องเสียพวกตัวละครเปล่า อีกอย่างหนึ่งก็คือไอหินเนี่ย วิญญาณอุปกรณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่หายากนิดนึงมันหาได้แต่ไอหอคอยคุกนรกนะ ตรงนั้นแล้วก็เติมอีกส่วนหนึ่ง ก็อยากให้เวลาอัพ skill ไหนก็ให้คิดดีๆหน่อย ครับมาในส่วนของ อันที่2ก็คือของที่สวมใส่ก็คือ นี่นะครับพวกชุดเกราะนี่แหละ ชุดเกราะถุงมือดาบอะไรเนี่ย ก็อย่างที่เรารู้กันว่ามาตั้งแต่แรกมันจะไม่มีของ ไอ้ ดาวเยอะเต็มแบบนี้มันจะเป็นของอะไรนะ ของพวกกากๆเนี่ย พวกแบบนี้ เราต้องอัพมาเรื่อยๆจนมัน มีดาวจนเต็ม5ดาวนี้ ก็อย่างที่บอกครับถ้าของบางคน เต็มหมดทุกอย่างแต่ของเรายังไม่เต็มสู้เขามันก็ จะสู้เขาไม่ได้อยู่ดี damage หรือ ความถึกหรือเลือดที่มันมีอยู่แล้วมันก็จะน้อยกว่าเขา ก็จะสู้ไม่ได้ ก็จะมาในส่วนของสิ่งที่3ก็คือ วิญญาณมังกรครับผม วิญญาณมังกรก็คือในส่วนของตรงนี้ มันจะมีให้อัพเยอะแยะมากมายเลยวิญญาณมังกรนี่สำคัญอย่างไรก็คือ สำคัญมากๆในการออก skill แล้วก็ในการช่วยตัวเองหรือช่วยทีม มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับที่ เราจะได้ไม่ต้อง มันจะไปเชื่อมโยงกันกับสิ่งที่4ก็คือตำราสงครามตรงนี้ เดี๋ยวนี้เรายังไม่พูดถึงเราจะมาพูดไปทีละหัวข้อ หัวข้อที่ 3 ก็คือไอ้วิญญาณมังกรตรงนี้ก็คือ เราจะอัพไปเรื่อยๆ อัพไปพออัพจนได้ ถึงเสร็จมันจะมีสีเขียวแล้วขึ้นมาสีฟ้า สีฟ้าแล้วก็ขึ้นมาสีทองแบบนี้ สีทองแล้วก็ขึ้นมาสีแดง สีแดงแล้วก็ไปสีชมพู ถ้าเราได้สักเอาสีทองก็ได้ ถ้าได้พอสีทองเราพอใจแล้ว แล้วเราก็มา กดไปที่พวกตั้งค่าใหม่พวกนี้ ถ้าเราไม่พอใจใน skill ที่มันมีนะ เรากดตั้งค่าใหม่ กดตั้งค่าจนกว่ามันจะได้สิ่งที่เราถูกใจแล้วก็เหมาะสำหรับตัวที่เรานี้ อย่างเช่นอันนี้ของผมที่ผมรีได้ก็คือเป็นควบคุมขั้นสูงก็คือ อันนี้ควบคุมเพิ่มอีก 15% ก็คือเวลาลิโป้มันตี มันกระโดดลงไปน่ะ มันจะเพิ่มควบคุมอีก ไม่ว่าจะกี่ตัวที่มันตีถูกก็ตามประมาณ 2-3 ตัวแหละ มันจะเพิ่มควบคุมมันจะช่วยทีมได้ แล้วก็อันนี้อัตราถูก critical น้อยลงอีก 12% อันนี้สำคัญมากๆก็คือมันช่วยในการออก skill แล้วก็มาในส่วนที่ 4 ส่วนของตำราสงครามครับ อันเดียวกัน แต่แตกต่างตรงที่เวลาหาแล้วก็เวลาใส่ แต่การออก skill นี่จะเหมือนกันครับผม แนะนำก็คือวิญญาณมังกรตรงนี้ กับตำราสงครามตรงนี้ห้ามให้มันซ้ำกันครับ เพราะว่าถ้ามันซ้ำกันมันจะไม่บวกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะ สมมติอันนี้มีควบคุม 15% สมมติอันนี้ของผมมีควบคุมอีก 15% มันจะไม่บวกกันเป็น 30% นะ มันจะเอาแค่ 2 อันเนี้ย จะเอาแค่ตัวไหนตัวหนึ่งที่มันเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเพื่อน จะเอาอันนั้นแหละมาเป็นตัวตั้ง และอีกอันนึงจะไม่มีค่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็คือ ทั้งวิญญาณมังกรตรงนี้แล้วก็ ตำราสงครามตรงนี้แนะนำให้เป็นคนละเซตกัน ก็คือคนละอย่างกันนั่นเอง อย่างเช่นอันนี้ของผมมีควบคุมแล้วมีไม่ย่อท้อและอัตราถูก critical น้อยลง อันนี้ของผมก็จะไม่เอาควบคุมเข้ามาแล้วเพราะมันจะซ้ำกัน ของผมก็จะเปลี่ยนเป็น combo กายภาพแทน เพราะว่า ในส่วนของวิญญาณมังกรของผมไม่ได้ใส่ ก็จะใส่ในเป็นของตำราสงครามแทน แล้วก็ในส่วนของพวกนี้มันจะมีแค่พวกจู่โจม แล้วก็ มีควบคุมเฉยๆของผมยังไม่มีดูดเลือด ผมก็เอาดูดเลือดมาใส่ เห็นไหมของ 4 ชิ้นเนี่ยของผมจะไม่ซ้ำกันเลย เพราะว่ามันจะออก skill ได้ดีขึ้น มันจะแบ่ง ปันกันเวลาในการออก skill ถ้าเราใส่ซ้ำกันมันจะเอาเปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุด และอีกอย่างหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มันน้อยที่เปอร์เซ็นต์ที่มันน้อยกว่าน่ะ มันจะไม่ได้ใช้งาน มันจะเหมือนแบบเสียช่องเปล่าๆไปช่องหนึ่ง ก็ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ เผื่อว่าจะมีประโยชน์ แก่ใครหลายๆคนที่ ยังไม่รู้หรือต้องการหาข้อพิสูจน์ว่ามันยังเหลือตรงไหนที่ท่านยังไม่ได้ทำไม่ได้อะไรอีก เอาไว้เผื่อเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางในการ ใช้แล้วก็ในการเล่นเกมนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม